สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบผมช่องตุ้ยพาเราะ Channel ครับวันนี้เราก็ ช่วงเย็นครับเลิกห้าโมงเย็นครับวันนี้ก็ไม่ได้ทำโอครับท่านผู้ชมวันนี้ปะ วันนี้เราก็มาอัปเดตอีก ทีนึงครับเมื่อเช้านะครับผมก็มาอัปเดตอีกรอบนะครับผมวันนี้เราจะมาอัปเดต ช่วงห้าโมงเย็นปะไปดูแปลงกระเทียมเช่นเคยครับผมไปฝากติดตามรับชมกันเลยครับ วันนี้ผมเลิกมาห้าโมงครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไร นี่ เรียบร้อยครับแม่ได้ทำการปลูกเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว ครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้แม่ก็ได้ทำการ ปลูกกระเทียม มีทั้งกระเทียมสองอย่างครับเทียมกับหัวหอมครับท่านผู้ชม ครับแม่ก็ปลูกเสร็จปุ๊บก็ได้เอาฟางมาโรยหน้าไว้ครับผมเพื่อในการให้มันชุ่มชื้นครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมันสองอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งอ่ะก็เห็นผลนะครับผม เดี๋ยวมันก็เริ่มออกเริ่มออก ครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตช่วงเย็น เมื่อเช้าเนี่ยก็ ยังไม่ได้ปลูกแล้วปุ๊บมาเจอช่วงเย็นปุ๊บ ก็แม่ก็ทำเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็มีกี่แปลงอ่ะสี่ห้าหกแปลงหกแปลงพอดีครับ แต่ทำยาวครับฝั่งนู้นก็อาจจะสั้นหน่อยครับ ที่เหลือเศษครับ ปลูกทั้งหอมปลูกทั้งกระเทียม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับคลิปนี้เราก็เหมือนเดิมครับ หาอยู่หากิน ก็ว่าจะไปดักหนูเลยไม่ได้ดักแล้วครับมันมืดไว ครับนี่เรามาอัปเดตครับ ปลูกหอมกระเทียมครับ ปลูกสองอย่างครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวรอให้มัน ออกหอมออกหัวก่อนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งครับ ครับดูบรรยากาศครับนี่ห้าโมงกว่าเลยห้าโมงครึ่งก็ยังมืดเลยครับ ก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรครับต้องทำแต่เช้าครับ เออถ้าเป็นวัน วันหยุดเนี่ย วันหยุดเนี่ยผมจะไปหาพวกขุยหนูทางหนูครับ ถ้า เลิกมาเวลาห้าโมงเนี่ย จะไปดักหนูเลยก็เป็นไปไม่ได้ครับว่ามันมืดไป ก็ระยะทางก็ออกจากไกลครับ ครับ ก็แม่ก็ได้ทำ ปลูกเสร็จเรียบร้อยก็รดน้ำที่เรียบร้อยแล้วครับผมเหลือแค่มัน ออกมาเฉยออกหัวเฉยครับ ครับ อันนี้ก็แปลงเล็กครับแปลงที่เศษเหลือ ครับ ครับ หัวเบ้อเร่อครับหัวใหญ่ครับ ปลอดสารพิษครับหัวใหญ่ บำรุงปุ๋ยอย่างดีเลย หัวเบ้อเร่อเลยครับทั้งหอมทั้งกระเทียมเลย ครับ ครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับวันนี้เรามาอัปเดต หอมกระเทียม ครับ โอ้อากาศดีครับช่วงเย็น ว่าจะออกไปวิ่งออกกำลังกายหน่อยโอ้ยมืดไวอ่ะ ครับยามหนาวเขาทำอะไรก็ยากครับมืดไว ไหนเนาะ จาก ช่วงที่ยังไม่ได้ปลูกอะไรครับท่านผู้ชม หญ้าขึ้นหูถมหัวครับ ถมหัวดูไม่ได้เลยครับผม ก็ ไปซื้อเครื่องตัดหญ้ามาก็มาตัดครับ ตัดจนแบบหญ้าไม่มี ครับ จนแบบสะอาดสะอ้านครับ เดี๋ยวฟังนี้เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวให้มัน ขึ้นเยอะรกก่อนเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด ครับโอ้บรรยากาศดีมากครับเย็นเฉียบเลย ครับ ปลูกหอมปลูกหอมกระเทียม กับบรรยากาศหน้าหนาว ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับ ครับ คลิปนี้ก็ มีสาระหรือไม่มีสาระก็คอมเมนต์มาเยอะครับ ครับ นี่แหละถ่ายเลาะนี่แหละ ฝากช่องเล็กน้อยหน่อยครับช่องใหม่ เราก็ไม่ได้เกาะกระแสใครครับนี่ทำด้วยจากศูนย์ครับ ผู้ติดตามก็สาม พันกว่าซับแล้วครับ จากนับจากศูนย์ครับ ดูครับมืดไวเอ้ยมืดอย่างไวเลยทำอะไรไม่ได้เลยท่านผู้ชม ครับทำอะไรไม่ได้เลยมืดตึ๊บเลย เออ โอเคครับผม ถ่ายคลิปก็ฝากกดติดตามผมหน่อยครับ ฝากดันช่องหน่อยผมหน่อยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับคลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับผม ก็ อ่ะ สวัสดีครับเยี่ยม